สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีรถมาลงเนาะตามที่แม่ค้าแจ้งเลยนะคะ ก็เป็นหัวลากคัสซี หัว เอฟ ซี ตอนเดียวนะคะ ทั้งสองคันเลย ดูจากคร่าวๆนะคะ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าสูบนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มองหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเนาะลงให้เสร็จก่อนนะคะ แม่ค้าจะพาชมอ่าว่า เอ่อคันไหนสวยถูกใจ เอฟ ซี บ้างเนาะเดี๋ยวสักครู่นะคะ คันนี้ก็ลงเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ล้อนะคะ ลูกค้าเพราะว่าช่างเนาะต้องไปทำรถนะคะ ออกพรุ่งนี้เช้าอีกสองคันค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเนาะก็มาดูได้นะคะ มาดูตัวจริงได้เลย <coughs> คัสซีสวยมากค่ะ สดยันปลาย เลิกงานยังตะเว้นแท้หัวหน้า เลิกงานยังตะเว้นแท้ ยางหัว สดยันปลาย เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ดูได้ค่ะ หมุดเนาะ อ่า ไม่มีสนิมกินเลย สวยมากค่ะ ลูกค้าคันนี้ สดๆเลย อ่า ชุดแหนบนะคะ เพลา ดูได้เลยค่ะ อันนี้คือรถที่มาลงสดๆเลย ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ ก็เดิมๆมาเลย ข้างหน้าเด้มันเอียงนี่ พอ พอ ฮะ นั่นละบอกเขาทำไม อ่า ชุดเกียร์ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์รอบเร็วนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นหัวน็อตตรงนี้ ก็จะเป็นเกียร์รอบเร็ว <coughs> เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ หลังหัวเก๋งก็ไม่มีบุบนะคะ ไม่มีผุมาเลย สีเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวมรกตนะคะ อ่า ภายใน โอ้ สวยมากค่ะลูกค้า อ่า นี่เลย หอมๆเลยนะคะ อ่า ชุดเบาะเนาะ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวพื้น อ่า ก็ใช้ได้นะคะ หลังคา สะอาดมากค่ะคันนี้ คอนโซลมาครบเลยนะคะ อ่า ประตูดูได้ค่ะ สวยงามอีกหนึ่งคัน น่าจับจองมากเลยนะคะ ท่านใดที่มองหาอยู่ห้ามพลาดค่ะ อ่า ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งก็ไม่มีมาเดิมๆมาเลย ความยาวคัสซีก็หกเมตร อ่า กว่าๆเนาะได้นะคะ อ่า ฝั่งนี้ค่ะ พื้นนะคะ สะอาดมาเลย เจ็ด อี นะคะ ขายดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหัวแคปนะคะ ก็ขายดีมากเลย อ่า คัสซีฝั่งนี้นะคะ สวยงามมากเลย ถังน้ำมันยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็ อุ้ย สตาร์ทไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถังน้ำมันยังไม่ต่อเลย อ่า คัสซีนะคะ สดยันปลาย ลูกค้าอยากไปทำเป็นรถล่องเนาะ อ่ารถล่องหรือว่า อ่า เป็นดัมเกษตร อ่า เราแนะนำเลยมาดูได้เลยนะคะ เนาะ สวยๆแบบนี้ก็ถือว่า เอ่อ หายากนะคะ ลูกค้า สั่งได้นะคะ หรือจะเป็นสเปคกระบะใหญ่เนาะ สามเมตรแปด สี่เมตรนะคะ สนใจก็มาดู ถูกใจก็สั่งจองได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็อีกคันเนาะ อ่า ช่างกำลังลงนะคะ มาเป็ดยกหัวให้หนูนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ค่ะ ตอนนี้ก็อยากได้ช่างนะคะ เนาะ ถ้าแบบ เอฟ ซี แบบบ้านใกล้เรือนเคียง หมู่บ้านใกล้ๆกันสนใจนะคะ ว่างๆเนาะ อยากทำงาน อ่า อาจจะหนีโควิดมาจากกรุงเทพนะคะ มีประสบการณ์งานเกี่ยวกับ อ่า เคยทำแบบโรงงานหรืออู่รถอะไรนะคะ ได้หมดค่ะ เราไม่ ไม่เกี่ยงนะคะ ลูกค้าขอแบบมีใจรักในการทำงาน ตอนนี้เราก็รับสมัครช่างอยู่นะคะ หลายตำแหน่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารถเราเยอะมากเนาะ เราทำไม่ทันนะคะ ก็รับสมัครนะคะ ท่านใดที่สนใจมาสมัครงานนะคะ มาได้ค่ะ มาได้เลยค่ะ เราอู่เราเปิดทุกวันนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงเนาะ ก็มาได้นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ ใต้หัวเก๋งเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ก็จะมีคราบนะคะ เดิมๆมาเลย เพราะว่ารถก็คือยังไม่ได้ผ่านการล้างเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือมาลงเลยเนาะ ก็อยากได้ทั้งแบบเอ่อ คนงานไว้แบบล้างล้างรถเนาะอ่าอย่างรถที่มาลงแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็อ่าอยากมีแบบ อ่าคนมาล้างเนาะล้างรถแบบ อ่าล้างเครื่องล้างเนี่ยแหละค่ะลูกค้าคัสทรงคัสซีเนาะให้ให้สวยงามนะคะ เราก็อยากได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า ช่างของเรานะคะ เยอะแค่ไหนก็ทำไม่ทัน เพราะว่ารถเราเยอะมากเลยนะคะ ออกทุกวันค่ะลูกค้าถ้าทำทันทำเสร็จนะคะ ออกทุกวันเลย แล้วก็วันหนึ่งก็สามคันก็มีสี่คันก็มีนะคะห้าคันก็มีอ่าเราก็อยากได้ช่างนะคะ ขอให้มีใจรักเนาะก็ เรื่องค่าแรงคุยกันได้นะคะ ตามประสบการณ์ของงานเนาะถ้าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เนาะที่มีใจรักนะคะ อยากมาสมัครงานก็มาได้เลย เดี๋ยวเราจะพิจารณานะคะ อ่านี่เลยค่ะโฉมหน้าเครื่องยนต์ห้าสูบเนาะ สวยงามใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าทำความสะอาดเนาะ อ่ามาดูได้เลยนะคะ ภายในหัวเก๋ง เครื่องคัสซี่อ่าสวยนะคะ มาดูได้เลย สวยงามมากน่าจับจองนะคะ เอ่อถ้าเป็นราคารถดำนะคะเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานก็เปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะคะ ถ้าเป็นสเปคกระบะใหญ่นะคะ ลูกค้าราคาจะเพิ่มขึ้นไปเนาะอันนี้แม่ค้าแจ้งสเปคอูนะคะ อ่าแจ้งสเปคอูเนาะก็คือความยาวกระบะสามเมตรอ่าหกสิบนะคะ รวมท้ายเนาะลูกค้าแต่งเล็กๆน้อยๆอ่าก็ไม่ว่ากันนะคะ หรืออยากแต่งมากแต่งเต็ม ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ราคาก็คือเราเอ่อลดให้เนาะพิเศษให้อยู่แล้วค่ะ หรืออาจจะแบบอยากได้เป็นสเปคกระบะใหญ่สามเมตรแปดสิบสี่เมตรอ่าก็อาจจะเพิ่มจากเดิมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี อ่าเข้ามาพูดคุย มาเอ่อแจ้งรายละเอียดกันเนาะว่าเออต้องการแบบไหนยังไงนะคะ เรายินดีเลย ก็อีกคันนะคะ อันนี้ช่างใส่ล้อนะคะ เพราะว่า <coughs> ช่างนะคะจะขยับรถนะคะ จะจัดจัดสรรพื้นที่ เดี๋ยวช่างจะหยุดสงกรานต์นะคะ กลัวแบบฝนตกเนาะเผื่อรถที่ช่างทำกระบะเสร็จแล้วนะคะ ต้องมาจอดอ่าต้องมาจอดในโกดังเนาะเดี๋ยวเอ่อช่างสีก็หยุดแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวสนิมจะขึ้นเนาะเดี๋ยวช่างมาทำงานก็คือมันก็จะลำบากนะคะ ลูกค้าเพราะว่าหยุดก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ สงกรานต์เนาะก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ทั้ง เอฟ ซี ที่แบบสั่งจองรถไว้ก็ขอให้แบบ ใจเย็นกันนิดนึงนะคะ แม่ค้าเอ่อ รับประกันรับรองได้เลยว่าได้รถคุณภาพไปใช้งานกันทุกท่านแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราทำไม่ทันจริง ๆนะคะ บวกทั้งแบบเอ่อด้วยโรคระบาดเนาะโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบสถานการณ์ก็ยังไม่ก็ถือว่ายังหนักอยู่นะคะ ลูกค้าเราก็ เอ่อพยายามเนาะพยายามให้ช่าง save ตัวเอง อ่าก็ไม่อยากให้แบบได้หยุดงานกันนะคะแล้วก็ทางยอดจองที่เพิ่มขึ้นทุกวันเนาะเราก็ทำไม่ทันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ที่สั่งจองไว้รถอาจจะล่าช้านิดนึงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็มาติดฝนอีกค่ะสามวันติดเลยนะคะฝนตกเนาะช่างไม่ได้มาทำงานเลยนะคะ ก็ช้านิดนึงก็อย่าว่ากันเนาะ อ่านี่คือรถที่ทำสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้แจ้งลูกค้าเลยนะคะเพราะว่าช่างจะหยุดสงกรานต์ อ่าฝั่งนี้ก็สมอหัวแคบนะคะอันนี้ก็โรบอคอปนะคะ อ่าฝั่งนี้ก็หกล้อเล็กนะคะของ เอฟ ซี ศรีสะเกษนะคะ ก็หลายคันเลยนะคะช่างก็ทำไม่ทันกันจริงๆนะคะ อ่าคันนี้ก็เป็นอีกคันนะคะที่มาลงวันนี้เนาะ อ่าคันนี้ก็หัวเดิมๆ ก็เป็นสีขาวนะคะ อ่า <coughs> ประตูฝั่งนี้ก็เป็นสีส้มนะคะ ชุดแต่งก็เดิมๆไม่มีมา ความยาวคัสซีก็ประมาณหกเมตรกว่าๆได้นะคะเท่ากันกับคันแรกเลย เป็นคัสซีเรียวปลายเหมือนกันค่ะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี นะคะห้าสูบเหมือนกันเนาะ มาแพ็คคู่เลยนะคะอ่าคันนี้ก็เป็นเกียร์รอบช้าค่ะนี่เลยก็จะเป็นแบบโล่งแบบนี้นะคะไม่มีหัวน็อตเนาะก็จะเป็นเกียร์รอบช้าค่ะ อ่าคัสซีเนาะตรงนี้ก็สีเดิมนะคะแตกออกขัดนะคะ ขัดก็ใช้ได้แล้วค่ะโอเคแล้วสวยงามแล้วค่ะอ่านี่นะคะสีเดิมเนาะที่แตกออกนี่ค่ะขัดก็คือออกแล้วนะคะลูกค้า เดี๋ยวมาชมภายในค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงนะคะที่ไม่มีท่อพักมาเนาะ ยังไม่ได้ remap นะคะเราต้องมา remap กล่องใหม่อยู่แล้วนะคะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจค่ะมาเลือกได้เลย อ่าเลขไมล์นะคะสองแสนกว่ากิโลนะคะ คันนี้สตาร์ทได้นะคะฟังเสียงเครื่องได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ค่ะ อ่าเครื่องยนต์นะคะสวยมากค่ะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างเนาะอ่านี่ค่ะเห็นไหมคะคราบ เปื้อนเต็มเลยนะคะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่านการล้างค่ะ ใต้หัวเก๋งก็ไม่มีผุนะคะแผ่นกันความร้อนก็มีชำรุดนะคะสองแผลเนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งค่ะ อ่า นี่เลย เสียงเครื่องก็แน่นๆเลยนะคะ อ่าโค้ดคัสซีค่ะ เอฟ ซี เจ็ด นะคะ คัสซีนอกของแท้เลย ตัวนี้ก็ที่เกาะนะคะ ยางอะไหล่เนาะ มีมาให้เลยนะคะคันนี้ ก็บุบนะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ ตรงบังตอนะคะ ข้าง อ่า ขอบประตู ราคานะคะ ก็เปิดไว้ราคาเดียวกันนะคะ กับคันแรกค่ะ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะคะ อ่า ท่านใดที่สนใจก็แวะมาชมมาลองขับมาดูได้เลยนะคะ เนาะ เปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ก็ยินดีเลยจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อผ่านธกสอ่า ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ